ลาวเอาจริงค่ะ เขมรเล่นของโหด ตัดถนนล้ำแดนลาว ส่งหน่วยพิทักษ์ชายแดนลุยลาดตระเวนถี่ประชิดกัมพูชา ประเด็นการรุกล้ำดินแดนระหว่างกัมพูชาและสปป.ลาว กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งนะคะ หลังมีรายงานและหลักฐานจากภาพถ่ายทางอากาศว่า ฝ่ายกัมพูชาได้ดำเนินกิจกรรมในลักษณะทำถนนและตัดป่าเพื่อทำไร่ล้ำเข้าไปในพื้นที่ชายแดนลาวค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็เริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หลังปรากฏข้อมูลและภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ชี้ชัดว่ากองทัพประชาชนลาวได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเป็นระบบบริเวณพื้นที่ใกล้สามเหลี่ยมมรกต ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญติดชายแดนกัมพูชานะคะ ท่ามกลางกระแสวิเคราะห์ว่าอาจเป็นการส่งสัญญาณเตือนตรงไปยังกรุงพนมเปญค่ะ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าภาพถ่ายทางอากาศเผยให้เห็นถึงการก่อสร้างถนนยุทธศาสตร์ทางทหารของฝั่งลาวความยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร พาดเลียบแนวชายแดนและมุ่งตรงเข้าสู่พื้นที่อ่อนไหว โดยถนนดังกล่าวไม่ได้มีลักษณะเป็นถนนเศรษฐกิจทั่วไป แต่ถูกออกแบบเพื่อรองรับการเคลื่อนกำลังพลและยุทโธปกรณ์อย่างชัดเจน ซึ่งเริ่มมีร่องรอยมาตั้งแต่ราวปี สองพันยี่สิบ ที่น่าจับตาไปมากกว่านั้น คือบริเวณปลายสุดของถนนดังกล่าวค่ะ ปรากฏโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายฐานทหารหรือที่มั่นถาวร ตั้งประชิดแนวชายแดนกัมพูชา สะท้อนท่าทีของลาวที่ไม่ประมาทต่อความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้าน และพร้อมตอบโต้ทันทีหากเกิดการรุกล้ำอธิปไตย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์มองว่าความเคลื่อนไหวของลาวครั้งนี้เกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่กัมพูชาพยายามเบนกระแสความขัดแย้งจากไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลาว เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมภายในประเทศ หลังเกมชายแดนกับไทยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ โดยเฉพาะกรณีที่ผู้นำกัมพูชาเคยหยิบยกข้อกล่าวหาเรื่องลาวเหนือรุกล้ำดินแดนมาใช้แล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อย่างไรก็ตามท่าทีของลาวถูกมองว่าสุขุมเงียบแต่หนักแน่น ไม่ตอบโต้ด้วยวาทกรรม หรือการปลุกอารมณ์สาธารณะ แต่เลือกใช้การลงมือเตรียมพร้อมจริงในพื้นที่ ทั้งการสร้างถนน ตั้งฐานและเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนชายแดน ซึ่งทำให้กัมพูชาไม่สามารถเดินเกมกดดันได้ถนัดเหมือนในอดีต สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง จับตาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าการเสริมกำลังและการวางที่มั่นของกองทัพลาว จะเป็นเพียงมาตรการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ หรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดรอบใหม่ หากกัมพูชายังคงเดินหน้าเล่นเกมชายแดนอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสมการอำนาจที่กำลังเปลี่ยนไปในภูมิภาคนี้ ล่าสุดทางเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์คลิประบุว่าช่วงนี้ทหารลาวจะเดินลาดตระเวนที่ชายแดนเขมรมากขึ้นถี่ขึ้น เพื่อระวังโจรเขมรมันมาสร้างหมู่บ้านประชิดชายแดนลาว เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
เวลากลับ แปดโมง ห้าสิบ สี่นาที ฮอด จุดนอนก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
นอกจากนี้ยังมีคลิปที่ระบุว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทหารลาวพักกินข้าว หลังจากเดินลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนเขมรมาทั้งวัน ช่วงนี้ทหารลาวระมัดระวังพื้นที่ชายแดนเขมรมากขึ้นเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ
เอา สู่ชนสู่ชน
มีก็มันเข้า
ภารกิจอันทรงเกียรติ เพื่อชาติ
นั่งอยู่แล้วหมด
ขอสัมภาษณ์สหายแหน่สหายรู้สึกใจที่ว่าได้ไปเฮ็ดหน้าที่ตัวนี้
แล้วก็ รู้สึก รู้สึกภาคภูมิใจและที่ได้รับ ใช้ชาติครับ
อ่าขอขอบใจเนาะ
นอกจากนี้เพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ยังระบุถึงประเด็นที่เขมรนั้นรุกล้ำเข้าไปยังดินแดนลาวด้วยค่ะ ว่ากำลังเป็นประเด็นในประเทศลาว หลังพบเขมรทำถนนและตัดป่าทำไร่ ลุกล้ำไปในดินแดนลาวค่ะ พร้อมยังมีภาพล่าสุดของวันนี้เลยนะคะ ภาพทหารลาวคุมเข้มบริเวณแนวชายแดนเขมร อย่างไรก็ตามประเด็นในเรื่องของการรุกล้ำดินแดนระหว่างกัมพูชาและสปป.ลาวนั้น กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้ง หลังมีรายงานและหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศว่าฝ่ายกัมพูชาได้ดำเนินกิจกรรมในลักษณะทำถนนและตัดป่าเพื่อทำไร่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะล้ำเข้าไปในพื้นที่ ซึ่งลาวถือว่าเป็นอธิปไตยของตน สร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่องค่ะ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่าการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะฉับพลัน แต่เป็นการค่อยๆขยายกิจกรรม โดยเริ่มจากการเปิดเส้นทางดินเข้าไปในพื้นที่ป่าชายแดนค่ะ ก่อนจะมีการถางป่าและปรับพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ซึ่งลาวมองว่าเป็นการเปลี่ยนสภาพพื้นที่เพื่อยึดครองโดยพฤตินัยมากกว่าการทำกินตามวิถีชุมชนทั่วไปค่ะ พื้นที่ที่เกิดปัญหาดังกล่าวถูกระบุว่าอยู่ใกล้แนวเขตยุทธศาสตร์ทางตอนใต้ของลาว ซึ่งมีความอ่อนไหวทั้งในมิติความมั่นคงและทรัพยากรธรรมชาติ การตัดป่าและการทำถนนของกัมพูชาถูกมองว่าไม่เพียงกระทบต่อเส้นเขตแดนเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ และระบบนิเวศข้ามพรมแดนอีกด้วย นักวิเคราะห์ชี้ว่ารูปแบบการทำถนนทำไร่เป็นยุทธวิธีที่กัมพูชานั้นเคยใช้มาก่อนในข้อพิพาทชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยอาศัยกิจกรรมพลเรือนค่ะ หรือกึ่งพลเรือนเข้ามาสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่ ก่อนจะอ้างสิทธิ์ในภายหลัง ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาซับซ้อนขึ้น เพราะไม่ใช่การลุกล้ำทางทหารโดยตรง ในฝั่งลาวแม้จะไม่ออกแถลงการณ์รุนแรงหรือปลุกกระแสสาธารณะ แต่มีสัญญาชัดเจนว่ารัฐบาลและกองทัพได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งการเพิ่มการลาดตระเวนชายแดน การใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม การเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขยายการรุกล้ำเพิ่มเติมค่ะ